ครับนี่คือบรรยากาศการ ตึกแหบ้านหนองบกเนาะ ตึกแหบ้านหนองบกเป็นหนองหาน ที่เขาเจ้าลงเฟซลงไลน์ไป เออปรากฏว่าได้ผลดีครับ มีคนได้ปลาไหล เออสุดยอดสุดยอด เออบริเวณตึกกับกว้างพอสมควรของเจ้าอยู่แต่ละ เป็น เขาเจ้าลง หกสิบแพร่ครับหกสิบแพร่ แต่อาจจะมีเสริมบ้างเป็นแล้วแต่ผู้จัดเขาเจ้าสิเฮ็ดจังไดเนาะ เออผมมาซา ในการ <laughs> มาเบิ่งเขาเจ้าตึกแห <laughs> มาซาอยู่แต่ดูทางเห็นเห็นผู้เอาขึ้นแล้วได้ไหมครับได้อยู่ <laughs> แม่นบ่ครับเขาเจ้าได้อยู่แม่นบ่ครับโอ้ เออเหอสุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่เที่ยวฟังซื้อได้หาตัวนี่
เออ ครับ
ปลาเลี้ยหลาย
เอาให้มันได้นะคนนี้นี่นี่นี่เอาให้มันได้สวัสดีครับผม <laughs> เอาให้มันได้
ไปถืออยู่ไหนก่อนเอาเชือกผูกไว้ เชือกผูก แต่ที่สาม
อ่าเพิ่นมีสะดุ้งแถม
ฮะ
เออมีสะดุ้งแถม
ปลาบึก
เออ
แข็งนะพี่
โอ้เห็นปลาตัวใหญ่สิได้ซื้อเพิ่นละบัด สิได้ซื้ออยู่ อ่าบรรยากาศก็เออบริเวณตึกแหก็กว้างดีครับ อ่าสมคงจะสมราคาละมั้งเนาะ บัตรละเจ็ดร้อยพันอยู่หรอกเนาะ โอ้นี่ผู้นี้ได้ปลาเน่านี่ผู้นี้ <laughs> ปลาขอนเออปลาขอนได้ปลาขอน อ่า
อยู่น้ำฟังแล้วเดี๋ยวนี้
อ่าน้ำน้ำลึก น้ำลึกป่ะครับ
บ่รักปานไหนครับบ่ทอ
โอ้
น้ำบ่ทันได้หลาย
โอ้เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้ตัวนี้ผมซื้อได้นี่เด้อ ไม่เอาไม่ได้มันอยู่นี่ละ
วันเขาไหมบ่
โอ้มันเขาไหมมันลองขอนเขา
ลองลองขอนกันนั่น
หักหาง เออคน เขาเอิ้นปลาอย่างนี้ ปลาจีน ห้วยบ้านปลาคนไทยพ่อแม่นตัวนี้
รถเท่าไหร่ล่ะขาย ปลา ไม่เอาขายเท่าไหร่อยู่หั่น
จัก
เจ็ดสิบบ่คือหกสิบ
เท่าไรก็สิซื้อบ่นี่เห็นปลาตัวใหญ่
หกสิบก็ห้าสิบบ่
ซื้อไปอัดตู้ไปซื้อนี่นะคิดพ่อยามมันหายากเอาไม่ได้ ปลาจีนนี่เป็นปลาบ่มีก้างบ่แม่นบ่ ก้างหน่อยบ่หรือจังได
ก้างน้อยๆล่ะ
เออโอ้เพิ่นเป็นเสียนก้าง
เสียบก้าง
<laughs> ปลาที่ก้างบ่หลายมันปลานิ่นเนาะ อ่าปลาตะเพียนก็สุดยอด อ่า โอ้ซ่อนพี่น้องครับ อ่าตัดสินใจเถอะครับ
เวลาก็ย้อน
ตัดสินใจเถอะ
ที่ข้างขั้วปลาแล้ว ธรรมดาก็ได้
อ่า ตัดสินใจเถอะครับเออพุ่นพุ่นนึงอ่ะ เออขั้นคว้าขึ้นมานี่
โอ้สะดุ้งมาเนี่ย
โอ้ย ขั้นคว้าขึ้นพุ่นนั่น
ถ้าปลาสะดุ้งนี่ครับอยู่หัน
ครับเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่น
ปลาสะดุ้ง
เดี๋ยวสิซื้อน้ำเพิ่น อ่าถือว่าเป็นซื้อกินก็เอา อ๋อได้การได้การบางคนพ่อแล้วนั่งสูบยาเลยก็มีป้าทิโท อ่า ว่าเพิ่นสะดุ้งนี่เวลาเอาขึ้นนี่ปานงูเหลือมอิ่ม อันงูหน่อยพอได้ <laughs> มันมันยาวมันใหญ่ <laughs> อ่า อ่าถ้าเบิ่งเนี่ยปลาซุ่มนึงเวียนนั่นนี่อยู่นี่ เวียนงาไม่อยู่นี่มันก็เจ้าสิเอานี่ อ่าครับ ใส่ละใส่ละใส่โอ้
สร้างอย่าง
เออเออเออ เอาหันคือว่างเห็นไปแต่มองหันคือบ่มีคนไปลงนั่น
ร้อยโลหรือคืออะไรโล
อาจจะแล้ว
ครับ เมื่อใส่คนคือ
เออหอบขึ้นเลยอ่าทางนี้หอบขึ้นแล้วทางฟังนี่
ไม่ใช่ค่ะแต่บางครั้ง
นี่ปลาสามปี เป็นโอกาสดีของธรรมชาติครับมีการเจริญเติบโตคนบ่ลงหนองคนบ่ซุ่มกันปลาก็เลยใหญ่เอาใหญ่เอา <laughs> อ่า เอาสร้างแป้งให้มันได้พอสองร้อยโลเด้อ พอพอพอสองร้อยสองร้อยโลเอาเหือไว้เหือไว้ให้มันได้ตึก ผืนมันหลวงกับเจ้ากระทิมขึ้นทั้งฟัง
เห็นไหมครับ
ใส่ละ
พูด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 
ไปได้ อ๋อ เอาได้ได้ได้ ได้มา
ขึ้นไปบนนั้น
สิเสื้อไปเฮ็ดปลาดิบเบิ่งกันกินซาชิมิเบิ่งกันเป็นไง เอามาเบิ่งผลงานครับนี่จนเท่านี้แล้วพ่อแล้วเนี่ยเอา อ่าถุงใกล้จะโยนแล้วครับ <laughs> เออ โอ้พอใจพอใจพุ่นอ่ะ อ่ามาเบิ่งปลาเนี่ยเอานี่ นี่ที่ว่าของแท้นี่อันนี้เอาปลามาใส่ถังน้ำแข็งไว้ครับนี่ เออ ปลาจีนปลานวลจันทร์ปลาอย่างอีกครับ โอ้ผ่านผ่านผ่านเอามัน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  เอามันได้หลายกว่านี้
อันเสี้ยน
เอาผู้นี้เลยนี่
ผู้ใดเสียน
ผู้นี้ใส่ละมองตึง
เอาคืนมาสั่งได้เด้อจ้าโลละสามสิบบาท
โอ้ ใส่ละคู่
ตอนนี้อันพ่อค้าเพิ่นกำลังเสียรถมาแกเอาจ้า
เออโอ้ผ่าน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 
กิโลละสามสิบบาทจ้าเพิ่นคนรับบ่อันจ้าปลาจีนปลาจีน
อืมคือแล้วคือแล้ว
น้อยไงเพิ่นซื้อซ้ำกันเด้อจ้าโลละสามสิบบาทจ้า เอาขึ้นมาสั่งเลยนะจ้า ร่วมกันได้จ้า
อันผู้ซื้อไปกินขายป่ะจ้า <laughs> แหนี่ก็มีสูตรเลยครับว่าเป็นธรรมดาอันนี้สูตรแหยังบุนี่ สูตรแหฟังท่านสูตรแหฟังต้องเป็นสิ เอาเทียมเขินเพื่อนเนี่ยเอาไป เอาเพื่อนไม่ตึก ก็
เอามาสองผืนอย่างเขาจะกัดเลยบ่มาไหล
เออนั่นละ รถมา รถมาเนี่ยเออซอยเพื่อนเนี่ย เอาครับผมเอาผ่านผ่านผ่านได้ยังโลแล้วร้อยโลแล้ว ว้ายบ่แม่ดอก เออคือคือคือ ปลาใหญ่กว่าเผาแห อ่า ปลาใหญ่กว่าเผาแห อันนี้เสียเม็ดกำลังห้าวอยู่นี่แหไล่ๆ ว่าว่ามันคือบ่ทึกทึก อึบ อึบ อึบโอ้ผ่าน อ่าได้เทละตัวแต่ว่ามันตัวใหญ่กับผ่านเหรอครับ
เอาแตะปลากินนะเท่าเด้อปลา
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
แตะปลากินเท่าไหร่ก็ซื้อแตะปลากิน
ปล่อยลงถังตัวนี่แม่
เอามันลงแตะปลากินเป็นราคาได้อมื้อนี้นะ
โอ้ปล่อย
ขายปลาเอาเฮามื้อนี้
ปล่อยปลาลงถังตัวนี่แม่ ปลาปล่อยลงน้ำ
แล้วบ่ว่ามื้อแลงนำอีก
น้ำยัง
น้ำอีก ใส่ดาบไม่ว่าว่า
โอ้ผู้นั้นมุดเอาละบาดนี่ว่ามันป่าไปแท้มุดเอาเฮ้อ
ยินว่าไอ้ขายปลาบ่ได้หกพันบ่ให้นอนเงี้ยนทำแรงว่าท่าน
ผู้หลันออนซ้อนป่าเลยลงเลยบ่ ใส่อะไรอยู่ใส่มุมนี่
เยี่ยมเลยครับ
นั่นบ่พายยืนบ่ อ๋อ
เจ้าถือจักโตหั่น
เอามาลุ่นมาลุ่นผู้เพิ่นมุดครับมาลุ่นผู้เพิ่นมุด เออ
มันก็เห็นหัวหลังมันเนาะ
โอ้ได้ของเราอีหลีไว้เราสมเรามุดอยู่เท่านั้น ปลาจีนปลาจีน เอาเสียเม็ดวานถอเอาพูดพูดได้สามตัวละบาทนี่โอ้โอ้ปลาอยู่ในกระสัง ว้ายวานถอวานถอบ่ต้องเอาออกเบิดหรอก
ครับผม
โอ้ยปลาถึงดีปะเนี่ยเอาแหฝรั่งมาติดถึงดีบ่ตุ้มเบิดซะบ่ แหจานบินเพิ่นแต่ว่าแต่งตัวซ่าได้หรอนี่
เดี๋ยวสิห้าวเดี๋ยวสิ
เอ้ย แหขาดค่าผงแหบาทนี่ โอ้ย อ่าถือว่าผ่านครับผ่าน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  เอามาบังแขกไงถือสะดุ้งบัน เฮ้ยอยู่บ่เอาอยู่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  เอาเอา เอ๊บเอา
แต่ว่าเลี้ยวตรงกลางว่างวัดยังกับว่างอยู่นี่
เอ่อ
แต่บ่มาง่ายดอก
เขาเจ้ามีวิธีเอาเด้พวกสะดุ้งเขาเจ้ามีวิธี
มาจับสลากอีกได้วันเอาอีกรอบสอง จับฉลากแล้วมองอีกเด้
อ่า เออ เออโอ้เอา อ่าเอาเบิ่งเบิ่งวิธีเอา
เดี๋ยวก็ห่างแหแล้วได้ยัยไอ้
เออเอาปลาที่มนคอน อีปีระบาดนี่ <laughs> คุ้มกันอยู่ครับเอามาได้ อันนี้แหงายเด้อเด้อ แหงเอามาได้ครับปลาปลาตัวสะดุ้งจะเนี่ย อ้าวตุ้มเขาตุ้มเขานั่นขึ้นแล้ววันนี้เออ อ๋อสมใจนึกสมใจนึกอ้า เข้าแล้วบัดนี้ ถุงปลาสะดุ้งนี่เขาจะเฮ็ดถุงยาวๆเลยครับเฮ็ดถุงยาวๆ เดี๋ยวไปกับว่าแม่นปลาไปแท้คนมุดระบาดปลาก็เริ่มมุดตมแล้ว
ไปขามดีวันไปอันที่เล็ก
อ้าวผู้นั้นกำลังสิว่านผู้ละล้อเขาอุ้มน้ำผู้ละเอ้าเสียแดงๆ เออ เฟียอุ้มแล้วบัด
มีคนเคยบอกว่า
อาเสียเบี้ยนกขึ้นถอยนี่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 เสียนี่ หันหลังหันหลังแถวนี้นี่นี่ปลาวงวอนอยู่นี่ นี่วงบอลอยู่ใกล้นี่ กลับหลังหันกลับหลังหัน
บอกไปหาสะดุ้งอีกแล้วบอก
เออ เออเอามันไปหันละสัน เออ โอ้ยว่าสู้ดอกผู้กายว่าเนี้ยไก่ครับ อ่ายินดีปีดากับพี่น้องผู้ใดครับถือว่าน้องนี่อ่าผู้จัดกาพานครับอ่าสมมักสมหมายผู้ได้ปลากาพานครับปลาจินปลานวลจันทร์ปลายี่สก อ่ามีแต่ตัวนี้ครับเพราะว่าปลาสองปีสามปี อ่าครับขอบคุณทุกคนครับ